สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้น DMT นะครับ ทางด่วนดอนเมืองเข้ามานะครับ เราก็จะมาพิจารณาปัจจัยพื้นฐานนะครับ เรื่องของหุ้นตัวเนี้ยนะครับ เขามีอายุสัญญาสัมปทานนะครับ ทางด่วนโทเวย์อยู่นะครับ ซึ่ง เป็นจุดที่เราจะต้องใส่ใจเป็นกรณีพิเศษนะครับ ก็นะครับ หุ้นตัวนี้นะครับ เราดูในส่วนของข้อมูลบริษัทกันก่อนนะครับ ว่าเขามีทุนจดทะเบียนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาพานโยบายการจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะครับว่านะครับหุ้นตัวนี้นะครับ มี นะครับราคาพาอยู่ที่ห้าบาทยี่สิบนะครับ แล้วก็เข้ามานะครับเริ่มต้นซื้อขายในตลาดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วคราวนี้ก็ หุ้นตัวนี้นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยนะครับเทียบเท่ากับนะครับ กองทุนรวมนะครับ กองทรัสต์กองลีดต่างๆนะครับ ก็คือไม่ต่ำกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับของกำไรสำหรับปีนะครับ หลังจากที่จัดสรรทุนอะไรต่างๆสำรองตามกฎหมายเรียบร้อยหมดแล้วอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าหุ้นตัวนี้มีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ หกพัน กว่าล้านนะครับ ก็จดทะเบียนชำระเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสบายหายห่วงในส่วนของนะครับทุนจดทะเบียนนะครับ นโยบายการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าเป็น defensive stock นะครับ หรือว่าหุ้นที่เราจะพิจารณาปัจจัยพื้นฐาน ถ้ามีความแข็งแกร่งนะครับ เราก็สามารถที่จะซื้อถือลงทุนเป็นหุ้นปันผลได้นะครับ แต่ว่ามันมีจุดหลักที่เป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอายุสัญญาสัมปทานนะครับ อายุสัญญาสัมปทานเนี่ยมันเราก็ต้องมาดูเรื่องของลักษณะของธุรกิจนะครับ ทางด่วนนะครับ ทางยกระดับนะครับดอนเมืองจำกัดมหาชนหุ้นตัวเนี้ย นะครับ ก็คือเขาบริหารโครงการนะครับสัมปทานทางยกระดับดอนเมืองนั่นเองนะครับ ช่วงดินแดงจนถึงอนุสรณ์สถานแห่งชาติ รายได้หลักก็มาจากการเก็บนะครับจัดเก็บค่าผ่านทางนี่แหละภายใต้สัญญาสัมปทานแล้วก็มีการปรับขึ้นราคาได้นะครับ ปีที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นราคา แล้วก็โตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วคราวนี้ก็อายุสัญญาสัมปทานเนี่ยนะครับ จะหมดลงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็อีก เก้า ปี สิบ ปีโดยประมาณนะครับ ซึ่งสามารถที่จะยื่นเรื่องนะครับ ขอต่อได้อีกนะครับ ประมาณ ห้า ปีนะครับ ยื่นยื่นสัญญาล่วงหน้านะครับ ให้นะครับ กรมทางหลวงพิจารณาก่อนได้นะครับ ห้า ปี เพราะว่า ถือว่านะครับ ให้ให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติทางด่วนทางด่วนดอนเมืองก่อนนะครับ ทางยกระดับดอนเมือง ซึ่งนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ไอ พี โอ เข้ามาอยู่ที่ สิบหก บาทนะครับ สิบหก บาท เดี๋ยวเราจะไปดูปัจจัยพื้นฐานนะครับ ในส่วนของสภาพคล่องแล้วก็เรื่องของงบ งบกระแสเงินสดอย่างนี้นะครับ ในส่วนของนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ เราดูจากสภาพคล่องทางการเงินก็อยู่ที่ระดับ หนึ่ง กว่านะครับ ปี หกหก นี่ก็น้อยนะครับ ศูนย์จุดสามแปด แล้วก็ปี หกเจ็ด นะครับ หนึ่งจุดสองสอง อย่างนี้นะครับ ก็คือ อ่าหุ้นตัวเนี้ยนะครับ เขาไม่มีหนี้สินระยะยาวเลยนะครับ มีเฉพาะหนี้สินระยะสั้น แล้วก็หนี้สินนะครับ ที่มีภาระผูกพันตามกฎหมาย อย่างเช่นเรื่องของภาษีเท่านั้นเองนะครับ ก็เก็บค่าผ่านทางเนี่ยถือว่านะครับ ระยะเก็บหนี้เนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับ วันสองวันเนี่ยก็คือมีเงินสดเข้ามาละนะครับ แล้วคราวนี้ก็ในเรื่องของนะครับงบกระแสเงินสดนะครับ เงินไหลเข้าไหลออกเป็นยังไงบ้างเราดูนะครับ งบกระแสเงินสดมี สาม กิจกรรม กิจกรรมการดำเนินงานนะครับ ถ้าเป็นบวกดีๆ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับ ปี หกหก นี่ก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็ปี หกเจ็ด นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งนะครับก่อนหน้าช่วงโควิดเนี่ยนะครับ รถนะครับที่ผ่านนะครับทางยกระดับดอนเมืองเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราดูจากงบกระแสเงินสดแล้วถือว่านะครับ มีการปรับตัวขึ้นมาหลังจากผ่านวิกฤตโควิดมานะครับ ในส่วนของกิจกรรมการลงทุนนะครับ ก็ ไม่ได้ลงทุนสูงอะไรนะครับ ก็มีเรื่องของโครงการใหม่นะครับ ที่กำลังประกาศการลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หกสิบเก้า เนี่ยนะครับ สอง ปีเนี่ยปีละ ห้าร้อย ล้านก็ประกาศลงทุนไป หนึ่งพัน ล้านนะครับ เพื่อนะครับอาจจะสร้างนะครับ new business รูปแบบธุรกิจใหม่นะครับ ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องของทางยกระดับอย่างนี้นะครับ มันอาจจะเป็นอีก ธุรกิจหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความร่วมมือของทางญี่ปุ่นด้วยของทาง ดี เอ็ม ที ด้วยนะครับ คราวนี้ก็ในส่วนของเงินสดสุทธิ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยเป็นลบค่อนข้างสูงเนี่ยมันเกิดจากการที่จ่ายปันผลสูงนะครับก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิหลังจากที่หักนะครับค่าสำรองตามกฎหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเช็คประวัติได้เลยว่านะครับหุ้นตัวเนี้ยเขาจ่ายปันผลเนี่ยนะครับเท่าไหร่อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของสิทธิประโยชน์นี้ครับย้อนหลังไป สาม ปีอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีอย่างเงี้ยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะครับตัวเลขการจ่ายปันผลนะครับน่าพึงพอใจหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ตรวจสอบดูได้นะครับ ตรงเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะมองจากราคาของหุ้นตัวเนี้ยนะครับแล้วก็มีการจ่ายปันผลนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิอย่างปี หกหก เนี่ยจ่ายแบบเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ว่ากี่สตางค์นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าเรามองด้วยสายตานะครับเรามองด้วยสายตาจากตรงเนี้ยนะครับก็คือเกือบสองบาทเลยทีเดียวนะครับก็สูงมากนะครับแล้วคราวนี้ก็ในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับวันที่วันที่หกมีนานะครับหกมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ ประกาศขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะครับครั้งที่หนึ่งซึ่งเขาจ่ายปันผลเนี่ยอย่างเขาจ่ายปันผลมีนาใช่ไหมครับมีนาพฤษภาเนี่ยสิงหาแล้วก็พฤศจินะครับปีหนึ่ง สาม สี่ครั้งเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแล้วในส่วนของนะครับ แฟกต์ชีตเนี่ยเมื่อกี้เราดูงบกระแสเงินสดใช่ไหมครับเราลืมดูในส่วนของสภาพคล่องว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับพึงพอใจในส่วนนี้หรือไม่นะครับถ้าพูดถึงว่าถ้าเอาตัวรอดในแต่ละปีได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงก็เรื่องของอายุสัญญาสัมปทานนะครับที่จะใกล้หมดนะครับภายในสิบปีเนี่ยถ้าเพื่อนๆพิจารณาว่านะครับอีกห้าปีนะครับ บริษัทนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับสัดส่วนรายได้จากการลงทุนใหม่เนี่ยอันนี้ก็ต้องดูฝีมือผู้บริหารนะครับเพราะว่ายังมีเวลาอายุสัญญาสัมปทานเนี่ยประมาณสิบปีนะครับ ก็เราสามารถที่จะซื้อถือลงทุนได้ ช่วงระยะเวลาภายในห้าปีถ้าเราดูจากราคาณตอนนี้แล้วก็การจ่ายปันผลที่เรายอมรับได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะพิจารณาซื้อถือลงทุนได้แต่ถ้าเพื่อนๆไม่พึงพอใจนะครับเพื่อนๆก็ มีหุ้นให้เลือกนะครับเยอะแยะนะครับหลากหลายตัวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิจารณาดูได้นะครับเรามาดูในส่วนของรายได้นะครับรายได้ของ ดี เอ็ม ที เนี่ย ปี หกสี่ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับ ปี หกห้า หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ปี หกหกเนี่ย สองพันสามร้อย ปี หกเจ็ด นะครับ เกือบ สองพันห้าร้อย อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าสัดส่วนรายได้นะถือว่าเติบโตขึ้นนะครับ อย่างที่ผู้บริหารพูด อย่างเพื่อนๆดูนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น อันนี้เพิ่ง ไอ พี โอ เข้ามานะครับ ปี หกสี่ สามสิบหก สตางค์ ปีต่อมา หกสิบหก ปีต่อมา แปดสิบห้า แล้วก็ปีล่าสุดเนี่ย เจ็ดสิบหก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ เจ็ดสิบหก สตางค์ต่อหุ้น เราดูจากตรงเนี้ยนะครับเข้ามา สามสี่ ปีเนี่ยถือว่ารายได้และกำไรสุทธิถือว่าโต แล้วก็จ่ายปันผลก็อยู่ในระดับที่นะครับน่าพึงพอใจเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราดูเฉลี่ยนะครับ สี่ ปีเนี่ยยังไงก็เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะตรวจสอบความรู้ความสามารถของผู้บริหารดูความมีน้ำใจของผู้บริหารควบคู่กันไปนะครับ ว่าเข้ามาในตลาดแล้วเป็นยังไง ความรู้ความสามารถนะครับจากในระดับบวกนะครับบวกล่างนะครับมาถึงบวกดีมาตรฐานก็คือ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้บริหารที่อยู่ในระดับดีดีมาตรฐานนะครับไม่ได้ดีมากและไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรนะครับเราก็ต้องดูในเรื่องของอาการหันไปหาธุรกิจใหม่ที่ชำนาญนะครับจะจ้างผู้ถนัดชำนาญมาบริหารงานนะครับตัวเองอาจจะไม่ได้บริหารงานแต่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างนี้นะครับแล้วก็เราจะมาดูว่าอีก ห้า ปีข้างหน้านะสัดส่วนรายได้จะเพิ่มขึ้น สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทนะครับทั้งสองโครงการเนี่ยหรือไม่นะครับประกาศลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ อยู่ตกอยู่ปีละ ห้าร้อย ล้านนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือผู้บริหารออกมานะครับหรือ ซี อี โอ นั่นเองนะครับในส่วนของปันผลถือว่าน่าพึงพอใจนะครับในระดับอัตราเงินปันผลเนี่ยเฉลี่ยแล้วเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นหุ้นถูกนะครับ แล้วเรื่องของ price to book value ก็อยู่ในระดับหนึ่งกว่าหนึ่งกว่าก็จะประมาณนี้นะครับราคาหุ้นก็ ไม่ค่อยมีความผันผวนมากเท่าไหร่นะครับก็อยู่อยู่ในระดับ สิบถึงสิบสาม บาทนะครับถ้าเราดูในส่วนของ fact sheet เนี่ยในรอบในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราคาวิ่งอยู่ในระดับ สิบ บาท สิบ สตางค์ไปจนถึง สิบสองบาท ห้าสิบ นะครับแล้วณปัจจุบันเนี่ยสิบ บาท ยี่สิบ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะพิจารณาว่าอ๋อนะครับเราซื้อถือลงทุนได้ภายใน ห้า ปีเนี้ยแล้วก็ดูภายใน ห้า ปีในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะครับการรับรู้รายได้ของโครงการใหม่ก็เริ่ม เห็นเริ่มเห็นเป็นเม็ดเงินละ สามสิบ ล้านบาทเนี่ยปีต่อไปผู้บริหารนะครับ ซี อี โอ ตั้งเป้า เก้าสิบ ล้านเราก็ดูว่าเขาพูดได้ทำได้ไหมอย่างเงี้ยถ้ามันมีการเพิ่มรายได้ในส่วนของนะครับการทำธุรกิจแนวใหม่ของบริษัท ดี เอ็ม ที เนี่ยเราก็อาจจะซื้อถือลงทุนได้ในระดับ ห้า ปีอย่างนี้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับผมก็นำเสนอ ตามข้อมูลปัจจัยตัวเลขนะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยมีความจริงเทียบเท่าระดับพระเจ้านั่นเองนะครับเราก็ดูในเรื่องของ เรื่องของ ปันผลเรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีแล้วก็เรื่องของ พี อี พี อี เฉลี่ยแล้ว สาม ปีไม่เกิน สิบห้า เท่านะครับแล้วก็ปีล่าสุดไม่เกิน ยี่สิบ เท่านะครับตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ในเรื่องของหุ้นถูกนั่นเองนะครับอันนี้เพิ่งปันผลไปหนึ่งครั้งนะครับปีนี้นะครับเรื่องของ วัน เอ็กซ์ ดี นะครับที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เขาปันผลปีหนึ่งก็ประมาณ สี่ ครั้งนะครับสามครั้ง สี่ ครั้งนะครับอันนี้ก็ในแต่ละไตรมาสก็มีการจ่ายปันผลนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับประโยชน์จากนะครับ หุ้นนะครับทางด่วนดอนเมืองนะครับทางยกระดับดอนเมือง ก็ให้เพื่อนๆนะครับพิจารณาตัดสินใจซื้อขายหุ้นตัวนี้ได้ด้วยตนเองนะครับเพื่อฝึกฝนนะครับความมั่นใจแล้วก็อาจจะพิจารณานะครับตัดสินใจวางแผนซื้อขายแบบไหนนะครับเราถึงจะมีกำไรนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆสามารถที่จะนะฝึกฝนด้วยตนเองได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับอาจจะนะครับ สะดวกใจในตัวอื่นก็อาจจะพิจารณาตัวอื่นนะครับขอให้เพื่อนๆได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจสวัสดีครับ